เออโอ้โอ้โอ้ โอ้ ถือคักแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ โอ้ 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 ถึงปลาโด พี่ค่อยไหม ปลาโดตัวบักไงเลยนี่ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พยายามตุ่มเด้อ สิถึกมันบ่ถึกบ่ทันฮู้ดอกครับ ยามเบิ่งก่อน ใส่โยงไหวอยู่ครับ มันมุด บ่ได้มันหนาวเย็นโพดเลยขี้คร้านเอาเสือกมัดโยง ลงเลยครับ เลยถึกเป้าหมายจังนั้น ถือบ่น้อนี่น้อ ลุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่เข้าเลยว่ะ ปลาตัวเดียวหนึ่ง อีหยะ บ่เข้า จะนะจังบ่ถึก เบิ่งหลังไหมอีกก่อน เปลี่ยนหม่องแล้วบ่คือเลยเปลี่ยนหม่อง ถืออีกบ่ล่ะตัวนี้ ตุ่มมันคือจะเคลื่อนมาพี่วะ โอ้วันนี้น้ำลึกเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย ส่งสิคืออยู่บ่ตัวนี้ โอ้ โอ้ป้าหยังวะ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องในปากกาน้ำ โอ้ ถือหลายตัวอยู่ ถือปากกาน้ำตัวหนึ่งครับ ถือปลาสอยน้ำแน่ โอ้ ต้องเข้าไปติด <coughs> ห่วย โอ้ โอ้ยตาก็บ่เห็นหงเลยน้องเอ๋ย ป้ามันยังตัวหนึ่งตัวนี้ไหม มันสอดอยู่ในตุ่ม เหงื่ออีกก่อน ไปเบิ่งหลังอยู่ปุ่นอีกก่อน พี่น้องเอ้ย นี่ก็ ถือตุ้มหลังเดียวครับ ปลากาปลาหัวแข็ง อยู่ ก็สิพอได้ต้มอยู่ ทำเบื้องหลังนี่อีกก่อนครับ โอ้ เมื่อกะหัน เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ ถือคักเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ <laughs> ถือหลายอยู่ ครับ นี่ หลายแท้มื้อนี้ โอ้แต่ปลาสอยตัวงามครับ คืออยู่มื้อนี้ ถือหลายอยู่ครับ เบิ่งอีกหลังหนึ่งบนนี้อีกคนครับ <laughs> ถึกบ่หลังเนี่ย โอ้ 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 ถึกปลาโด อีพอยไหม ปลาโดตัวบักใหญ่เลยนี่ โอ้ปลาโดเนี่ยยังเขาได้วะ โอ้แม่นง่ากูพังมือและบ่ ปาด นี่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  โอ้ย นี่ตัวงาตุ่มบ่แตก โอ้ยใหญ่แห้งเดี๋ยววะปลาโดเนื้อมันเข้าได้ โอ้ <laughs> คือจะมันเข้าตุ่มได้ครับ พี่น้องเอ้ย โอ้ ตายไม่ไหมอยู่นี่ อีป่วยไหม คือจะมันเข้าตุ่มได้ผมก็งืดคือกันเดี๋ยวเสียเอาวัดเบิ่งน้ำง่ามันก่อนครับนี่ก็ ตายตายตาย ได้จะเข้าไปได้วะโตบักใหญ่เลย อันนี้ก็ใส่เหยื่ออีกก่อน โอ้เข็มหมุดจะว่างอหมด วันนี้แหละไม้เก่ามันนะครับ โอ้มื้อนี้ก็สิลาพี่น้อง เพียงแค่นี้เด้อ กลับเฮือนก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยใส่ นี่ถืกปลาโดก็ถืกปลาสอยก็ถืกได้หลายอยู่มื้อนี้ ครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวแหน่เด้อพี่น้องซับคาซับตะไคร้ ให้ ป๋าแยวบ้านทุ่งแน่ครับ สวัสดีครับหมานอยู่ดอกมื้อนี้หมานถือปลาโดตัวหนึ่งนำปลาโดก็ใหญ่เกินตุ่มโพด คือจะมันเข้ากันได้ผมก็งึดงงคือกันครับ ตุ่มมันหมานบ่ ไปทาง เอาลอกเพียง
อุ้ยยายแห้งเด้อนั่น ยายแห้งตายายแห้ง ยอด
เออ
โอ้
เออ
หลุดบ่
เออนั่นขาด
หลุดจ้อย